เรากำลังจะเสร็จแถวที่4แล้วนะคะเราก็จะมาเชื่อมเป็นวงกลมเหมือนเดิม นี่นะคะผ่านไปแล้ว4รอบนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้พอรอบที่5ก็ถักเหมือนรอบที่4เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะ เราก็ อันแรกของเรามันเป็นอ้อมหลังนะคะเราก็ถักพอหนึ่งคออ้อมหลัง เราจะต้องดึงให้มันตึงๆนะคะ หลักถัดมาของเราจะเป็นอ้อมหน้า2อันเราก็อ้อมหน้า หลักนี้1ครั้ง หลักถัดมาก็เป็นอ้อมหน้า1ครั้ง ต่อมาเป็นอ้อมหลังเราก็อ้อมหลัง1ครั้ง ต่อมาอ้อมหลังเราก็อ้อมหลัง1ครั้ง ก็คือแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะ ถักประมาณ15 ถึง 16 รอบนะคะหรือว่า ใครชอบความยาวแค่ไหนก็ทำความยาวที่ตัวเองชอบนะคะ ก็อย่างนี้นะคะก็จะถักไปเรื่อยๆอีกรอบหนึ่งนะคะถักไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวก็จะ